ชาวชะตาราศีสิงห์ หนึ่งถึงสิบหก กันยาเป็นยังไงกันบ้างครับ มาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์จะพูดถึงชาวชะตาราศีสิงห์ในช่วง หนึ่งถึงสิบหก กันยา ชาวราศีสิงห์นั้นปกติเจ้าเรือนนะครับ มีดาวที่เคลื่อนมาได้ตำแหน่งเกษตรบดีพอดีในช่องชาวราศีสิงห์พอดี แน่นอนงานจะทำให้การเงินดีขึ้นในพื้นฐานนะครับ แต่ประกอบกับในช่วงนี้ดาวที่มาอยู่ในช่องชาวราศีสิงห์นั้นเป็นดาวที่เดินถอยองศา ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธในตำแหน่งเดินมน ดาวศุกร์ในตำแหน่งเดินถอยองศา ดาวเสาร์ที่เล็งอยู่ในช่วงถอยองศา แล้วประกอบล่าสุดมีดาวพฤหัสที่เป็นดาวคู่มิตร ก็เดินถอยองศาหรือเดินมนนั่นเอง เลยเกิดความรู้สึกในเรื่องของความไม่แน่นอนในเรื่องเกี่ยวกับงานและเงินของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะครับ ชาวราศีสิงห์ปกติช่วงนี้การเจรจาเรื่องเก่าๆลองสังเกตดูนะครับ มีผลดี แต่เรื่องใหม่ๆกลับถูกชะลอถูกเลื่อนนะครับ ประกอบกับดาวศุกร์ที่อยู่ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหนึ่งกรกฎาคมมาแล้ว หนึ่งสิงหามาแล้วนะครับ มันส่งผลทำให้คุณเนี่ยหลงหลงลืมลืมส่งผลทำให้คุณเนี่ยได้หน้าลืมหลัง เนื่องจากมันเดินถอยองศาอย่างที่อาจารย์พูดในแต่ต้น ฉะนั้นชาวราศีสิงห์ช่วงนี้คิดมาก เหนื่อยหนักกังวลใจอยู่กับตัวเอง กังวลใจอยู่กับการเริ่มต้นตัวเอง จะเดินอย่างไร จะซ้ายจะขวา ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องการเจรจาธุรกิจเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์เรามาดูกันว่าการเงินเป็นยังไงบ้าง การเงินชาวราศีสิงห์มีดาวอังคารเป็นมหาจักรเข้ามา ดาวอังคารเป็นมหาจักรนั่นหมายถึงคุณมีช่องทางในการหาเงินเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์แต่เนื่องจากว่าเจ้าเรือนนะเขาไม่ได้ต้อนรับเยอะนะครับ มันเป็นดาวคู่ศัตรูกัน คุณก็ทำแก้ลักษณะนี้ได้เลย โดยที่ว่าช่องทางที่จะเพิ่มขึ้นมาในการหาเงิน คุณไปหาเงินในการเจรจาโครงการเก่า คุณไปหาเงินในเจรจาธุรกิจเก่า เอามาปัดฝุ่นแล้วลองไปคุยกันใหม่ หรือคุณไปหาเงินมาจากการทำของเสียช่วยแก้ปัญหาในการเจรจาที่เขามีปัญหาให้เขาดีขึ้น คุณจะได้เงินนะครับ ไม่อย่างนั้นดาวเข้ามาในตำแหน่งมหาจักรจริง แทนที่จะได้เงินอีกหนึ่งช่องทางกลับกลายเป็นเสียเงินได้นะครับ ฉะนั้นชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้การเงินจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักอาจารย์บอกเลยนะครับ ความรัก ขอให้มันอยู่ในตำแหน่งนี้ดีอยู่แล้วนะครับนั่นหมายถึงยังไม่ดีขึ้นแต่ยังไม่เสียหายแต่ในทางกลับกันตอนนี้ตั้งแต่หนึ่งกันยาไปนะครับโอกาสที่จะเสียหายจะหนักขึ้นจะเหนื่อยขึ้นกลับมามีอีกแล้วเพราะดาวมันเดินอย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับฉะนั้นยังต้องวุ่นวายถ้าการอยู่ห่างกันกลับกลายเป็นดีอยู่ใกล้กันอาจจะต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันถึงจะดีถ้าไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันกลายเป็นความเหนื่อยของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเสียหายหมดนะครับในเรื่องความรักฉะนั้นจะต้องร่วมมือกันมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านคำนี้ยังใช้ได้นะครับสำหรับเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์นะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงานชาวราศีสิงห์อย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วในหลายๆคลิปนะครับ ดาวมฤตยูมันอยู่ในช่องงานนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะได้งานโครงการเก่าโครงการลับโครงการที่ใหญ่ มากๆแล้วเปิดเผยไม่ได้มาให้ดูแลนะครับซึ่งเป็นอาจจะเป็นงานโครงการที่คนอื่นทำไม่ได้แต่คุณมีความเชี่ยวชาญมีความสามารถคุณสามารถทำได้เป็นต้นนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์กลับมา แต่ดาวเจ้าเรือนของงานของคุณมันมาเดิน ถอยองศานั่นหมายถึงว่ายิ่งเก่ายิ่งดีแต่โครงการใหม่กลับไม่ดี นะครับหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาที่ผ่านมานะครับดาวในช่องงานของคุณมันเดินพักนั่นหมายถึงว่าเริ่มจะมีการไต่ระดับขึ้นมานะครับให้อยู่ในสภาวะปกติก็นั่นหมายถึงว่างานใหม่คุณก็ยังไม่ถึงยอดสักทีหนึ่งคุณยังต้องใช้งานเก่าเพื่อจะทำงานอยู่ งานของชาวราศีสิงห์จึงเป็นในลักษณะนี้นะครับเพราะดาวมันยังไม่ คงที่ยังต้องมีใช้ระยะเวลาในการเดินทางอย่างนั้นนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องโชคลาภความสำเร็จโชคลาภความสำเร็จก็เดินมนอีก นะครับก็จะเป็นการเจรจาความสำเร็จเก่าๆนะครับถึงจะทำให้สำเร็จโดยรวมแล้วณวันนี้ ดาวเดินมนถึงสี่องศาโทษครับสี่ดาว นะครับคุณประคอง อันไหนที่เป็นงานใหม่ เบาได้เบาชะลอได้ชะลอแต่งานเก่า ลุยเลยครับ มีโอกาสสำเร็จได้งานแก้ปัญหาทำให้ได้เงิน มีโอกาสสำเร็จได้นะครับเรามาดูกันนะครับว่า หนึ่งถึงสิบหก กันยา ชะตาเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามกันยาชาวราศีสิงห์จะต้องมีเหตุในเรื่องดูแลสุขภาพของผู้สูงวัยจะต้องมีเหตุที่อาจจะต้องแก้ปัญหาร่วมกับผู้ใหญ่ การพบปะผู้ใหญ่เก่าผู้ใหญ่แก่ นะครับ ที่เคยสนับสนุนเรามีโอกาสได้พบได้เจอนะครับได้ร่วมงานหรืออาจจะได้คุยงานลับๆกับผู้ใหญ่ได้ทั้งหมดในวันที่หนึ่งถึงวันที่สามกันยานะครับส่วนวันที่สามถึงวันที่ห้ากันยาชาวราศีสิงห์จะมีเหตุที่จะต้องในเรื่องเกี่ยวกับใช้ประสบการณ์ใช้ความสามารถ นำเสนอผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับในเรื่องส่งผลถึงเรื่องความเจริญของชาวราศีสิงห์เองแต่ อาจารย์บอกไปแล้วว่าดาวพฤหัสมาเริ่มเดินมนในตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาถึงจะเป็นตำแหน่งราชาโชคที่ผู้ใหญ่เขาจะชอบสนับสนุนมันกลายเป็นเปลี่ยนไปฉะนั้นความเจริญเที่ยวนี้อาจจะต้องมีการทบทวนอาจจะต้องมีการพิสูจน์อาจจะต้องมีการรื้อ นำมาพูดกันใหม่อีกรอบหนึ่งทั้งทั้งที่งานควรจะจบไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันส่งผลถึงผู้ใหญ่ที่อาจารย์บอกไปเลยนะครับฉะนั้นความวุ่นวายกับผู้ใหญ่ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของความเจริญในทางกลับกันชาวราศีสิงห์อาจจะต้องดูแลคุณพ่อ ในเรื่องของสุขภาพเจ็บป่วยด้วยนะครับในส่วนของวันที่สามถึงวันที่ห้าวันที่ห้าถึงวันที่แปดชาวราศีสิงห์จะต้องมีเหตุกระตุ้นในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานจะเป็นงานเก่างานลับงานเปิดเผยไม่ได้มาแน่นอนนะครับส่งผลนะครับในเรื่องแผนงานเก่าๆอาจจะต้องใช้เงินเก่าๆหรืออาจจะได้เงินแบบลับๆจากงานก็ได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยวันที่ห้าถึงวันที่แปดกันยายนชาวราศีสิงห์ตั้งรับในเรื่องเกี่ยวกับจะต้องมีการดูแลระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับงานการออกข้างนอก จากสำนักงานหรือออกจากบ้านทำให้การงานคุณโดดเด่น ดีมากกว่าเสียในช่วงวันที่ห้าถึงแปดกันยาในเรื่องงานนะครับ วันที่แปดถึงวันที่สิบกันยาชาวราศีสิงห์จะต้องมีเหตุในเรื่องของการเจรจา นะครับสัญญาเก่า นะครับธุรกิจเก่าการต่อรองลดราคามีมาแน่นอนนะครับหรือต่อรองเพื่อให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดนั่นเองนะครับหรือในทางกลับกันคุณอาจจะถูกต่อรองถ้าคุณยอมลดราคาหรือให้ผลประโยชน์เขา ก็จะมีความสำเร็จนั่นเองเนื่องจากว่าดาวที่ตำแหน่งนั้น มันไปกระทบกับดาวในช่องเจ้าเรือนคุณซึ่งเป็นดาวพุธและดาวพุธก็เดินถอยองศาซะอีกนะครับมันเลยแทนที่จะได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็อาจจะได้ ลงมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับในเรื่องของความสำเร็จในวันที่แปดถึงวันที่สิบอาจจะมีเหตุปุบปับไม่คาดคิดโดนเขาเรียกว่าโดน หักดิบกลางอากาศเราไม่ได้เตรียมข้อมูลนี้มาเลยอยู่ๆเขาต่อรองมาปุ้งถ้าคุณยอมเขาเซ็นสัญญาเลยอย่างนี้เป็นต้นมีโอกาสสูงมากเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องไม่คาดคิดนะครับในวันที่แปดถึงวันที่สิบในเรื่องของความสำเร็จในการเจรจานะครับ วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง ชาวราศีสิงห์จะมีเหตุที่จะต้องมีการดูแลในเรื่องของสุขภาพของตนเองก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีข่าวสูญเสียในแดนไกล หรืออาจจะต้องเดินทางไปในแดนไกลเพื่อแก้ปัญหา สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ในเรื่องของการดูแลครอบครัวพาครอบครัวเดินทางไกลได้ทั้งหมดในวันที่ สิบถึงสิบสอง กันยายนนะครับ วันที่ สิบสองถึงสิบห้า กันยาชาวราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเจรจานะครับ สัญญาอันอะไรไว้ในเรื่องเก่าๆจะกลับมาให้คุณคิด อาจจะคุณต้องรับผิดชอบในเรื่องคำพูดการเจรจา ฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์กับหุ้นส่วนหรือคู่ครอง การเจรจาอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะโครงการเก่าหรือสัญญาเก่าหรือธุรกิจเก่าจะดีมากกว่าเสียนะครับ ในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า สำหรับการเริ่มต้นของชาวราศีสิงห์ในวันนั้น วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ชาวราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงิน มีทั้งดีมีทั้งเสีย ดีคือ